อบลำไยแบบง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราทำการตัดเลยค่ะ ตัดกิ่งเขาออกนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งได้ลำไยค่อนข้างสดมากๆเลยค่ะ สังเกตที่ใบนะคะ ในการอบนะคะ ควรใช้ภาชนะที่เป็นเหล็กนะคะ เพราะจะทำให้ร้อนดีร้อนนานเลยล่ะค่ะ และไม่ควรวางทับกันนะคะ ไม่ควรวางลำไยทับกันค่ะ เริ่มเลยนะคะ นำตะแกรงเหล็กเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในหม้ออบของเราเลยนะคะ ปิดฝานะคะ ทำการอบหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ อบไปหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ วิธีนี้นะคะ สามารถให้เรามีลำไยทานได้ทั้งปีเลยล่ะค่ะ ตั้งไฟกลางหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรารอกันสักครู่ค่ะ หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเปิดมาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เปลือกเขาเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังใช้ไม่ได้นะคะ เราปิดฝาเขาไว้ก่อนเลยค่ะ พักไว้หนึ่งคืนเลยนะคะ ทิ้งเขาไว้หนึ่งคืนเลยค่ะ ปิดฝาปิดไฟไว้นะคะ ทิ้งไว้หนึ่งคืนเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นำมาอบอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ ไฟกลางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้หอมมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเทสดูนะคะ ว่าเนื้อข้างในจะเป็นยังไงนะ ลองเทสดูลูกที่หนึ่งค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เนื้อเขาจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วล่ะค่ะ เริ่มแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูอีกลูกหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พักไว้ให้เย็นเลยค่ะ นำใส่กล่องพลาสติกปิดฝาให้แน่นนะคะ แช่ตู้เย็นเพียงแค่นี้เราก็จะมีลำไยทานทั้งปีแล้วล่ะค่ะ นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ใส่กล่องปิดฝาให้สนิทนำไปแช่เย็นได้เลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ